เอ๊ะเราจะทำยังไงให้อาหารเราสวยโดยที่
ครับพี่
ไม่ต้องมี prop นะ
ครับ
นี่คือเขาเรียก texture
ครับ
เส้นสายก็ส่วนที่มีส่วนสำคัญทำให้อาหารสวย
ครับ
ฉะนั้นก็เวลาผมทำอาหารอยู่ในบรรจุภัณฑ์อาหารอยู่ในสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
สวยที่ตัววัตถุดิบเท่านั้น
งั้นแสดงว่าพี่ขาประกาศธงรบกับ มะเขือเทศข้างจานกับแตงกวาข้างจานเลยใช่ไหมพี่
แน่นอน <laughs> แน่นอน
และอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมว่าเรานะครับได้รู้จักพี่ขาบนะครับแล้วก็คนทั่วโลกได้รู้จักพี่ขาบเช่นเดียวกันจากหนังสือเล่มนี้นะพี่
ครับ
กุมารเยียบุ๊กนะครับ2008 ซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมว่าเป็นหนังสือในการที่จะรวบรวมผลงานตำราทำอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะครับพี่ขาบ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ซึ่งตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมานะครับผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากนะพี่ที่เราได้เห็นผลงานของคนไทย
อ่าฮะ
นะครับพี่ food stylist ไทยนะครับพี่ที่ลงผลงานในกุมารอย่างที่เราบอกกัน
ครับ
ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่ผ่านมานะพี่นะ
ครับ
พี่ขาบส่งผลงานไปชิงตำราทำอาหารระดับโลกใช่ไหมพี่
ถูกถูก
แล้วมันเป็นจุดเริ่มยังไงหรือว่าเราสนใจยังไงกับตัวโครงการนี้ของที่สเปนครับพี่
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมเขียนหนังสือ
ครับ
Food and Travel Lao
ครับ
เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแยกเล่ม
ครับ
ทีนี้ในการที่จะเขียนหนังสือนะครับ
ครับ
ผมจะต้องมีวิธีการไม่ใช่เป็นตำราอาหาร
ครับ
ผมจะทำสารคดีอาหาร
เพราะฉะนั้นเล่มนี้นี่เองที่ผมได้เห็นใช่ไหมพี่ที่เราส่งไป
เพราะ ครับ ครับ
ทำไมถึงเริ่มต้นที่จะดูแล้วก็ทำในการที่จะไปดูหาและก็เที่ยวเกี่ยวกับลาวใช่ไหมพี่
ทำหนังสือ ลาว อ่าก็ย้อนกลับมาที่ตัวตนของผมนะครับก็คือเกิดที่หนองคาย
ครับ ครับ
ฉะนั้นพอเกิดที่หนองคายก็เข้าใจในเรื่องของอาหารลาวดี
ครับ
นะครับทีนี้พอเราจะทำอาหารลาวนะครับ
ครับ
ก็เราก็ต้องมองว่าเอ๊ะเราจะเลือกจุดไหนของลาวที่จะทำให้ โดนใจของคนทั่วโลกผมก็โฟกัสไปที่2จุดจุดแรกคือหลวงพระบางมรดกโลก
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันที่2คืออาหารราชสำนักหลวงพระบาง เพราะว่าราชสำนักเนี่ยของหลวงพระบางหายไป
ครับ
คนก็อยากรู้
ครับ
ผมก็เลยจับประเด็นนี้และผมก็ทำให้ผมย้อนกลับไปค้นหาประวัติศาสตร์ของลาวหรือว่าของราชวงศ์หลวงพระบาง
ครับ ครับ
ก็มีเพื่อนอยู่ที่หลวงพระบาง
ครับ
ก็ทำให้ผมไปรู้จัก พ่อครัวที่อยู่ในราชวัง
ครับ
แล้วก็ไปรู้จักกับ บ้านที่เป็นราชวงศ์ลาวของเจ้าหญิงมณีไล นะครับก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์
ครับ
เพียสิงห์ คนที่ เป็นเขาเรียกว่าห้องเครื่อง เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า กษัตริย์องค์สุดท้ายของลาว นะครับก็ไปรู้จักทั้งห้องเครื่องที่เป็นหลานเพียสิงก็ไปสัมภาษณ์หมดเลย แล้วว่าเพียสิงชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็สัมภาษณ์หลานแล้วก็ทางราชวงศ์ของลาวของเจ้าหญิงมณีไลนะครับลูกหลานก็สัมภาษณ์หมดเลย เสร็จแล้วในหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้บอกว่ามีแค่เรื่องของหนังสือที่แบบว่าเป็นการสัมภาษณ์เชื้อพระวงศ์ลาว แต่มันก็ยังสอดแทรกเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของสถาปัตยกรรม เรื่องของการอนุรักษ์คำมันก็จะมีคำลาวด้วย ฟอนต์ภาษาลาว แล้วก็ขณะเดียวกันราชวงศ์ลาวก็เรื่องสีก็คือสีชมพูหรือสีบานเย็น ก็เอาสีเข้า มาใช้กับเรื่องของการออกแบบด้วย ก็เป็นการเขาเรียกว่าคือผสมผสาน เพื่อให้หนังสือเล่มนี้ออกมาแล้วสมบูรณ์ที่สุด ผมก็ไปเขาเรียกไปคลุกอยู่ที่ลาว หลายครั้งจนหนังสือเล่มนี้ออก แล้วก็มีวางขาย แต่ก็มีคนต่างชาตินะครับมาเห็นหนังสือเขาก็อีเมลมาบอกผมว่ามันมี เขาเรียกการประกวดกูมาน World Cookbook Award ที่สเปนนะ ทำไมไม่ส่งไป ปีแรกผมไม่ได้สนใจละเพราะเวลาทำหนังสือไม่ได้มองเรื่องของการประกวด แต่มองในเรื่องของประวัติศาสตร์มากกว่า แต่ปีที่2อีเมลเดิมนะครับ มาอีกครั้งลองดีไหม ก็เลยลองส่งไป ก็ได้2รางวัลระดับโลก
คือส่งไป2เล่มก็ได้2รางวัลเลยใช่ไหมพี่
ไม่เล่มนี้เล่มเดียว
เล่มนี้
ได้2รางวัล
ครับ
ได้2รางวัลระดับโลก เป็นรางวัล culinary นะครับ แล้วก็เป็นรางวัล ท่องเที่ยว
ครับ
ประเด็นนี้ก็คือกลับไปที่หนังสือนะครับของเพียสิงห์นะครับ
ครับ
คือของเพียสิงห์เป็นเขาเรียกเป็นหนังสืออาหารลาวที่ดีที่สุดในโลก นะครับ ทีนี้ผมก็ในฐานะที่เป็น food stylist ก็คือได้แรงบันดาลใจจากหนังสือเล่มนี้ แต่ประเด็นว่าเราเป็น food stylist ฉะนั้นเราก็อยากจะทำภาพให้ดูสวยงามฉะนั้นก็ภาพก็ออกมาเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอาหารที่กำหนดสีสันที่เป็นสีสันสวยงามด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งคือ เรื่องของการเอาคู่สีมาใช้ ยกตัวอย่างนะครับ เวลาเรามองเรื่องของอาหารลาว ก็อาหารลักษณะหลงบางคือสีชมพู ชมพูต้องคู่กับสีเขียว ก็กลับไปที่วัตถุดิบเอ๊ะวัตถุดิบอะไรนะที่เป็นวัตถุดิบเขียวแล้วก็พูดถึงแล้วคนลาวรู้จักเลย
แน่นอนเลยพี่
แน่นอนมะละกอ
แน่นอนเลยพี่มะละกอ
มะละกอที่นี้ คนดูทั่วไปก็จะเป็น
ครับ
จานส้มตำที่เสร็จแล้ว
ครับ
ขึ้นปกเลยถูกไหมครับ ผมก็คือคอนเซ็ปต์ผมคือ back to the basic ก็ขาย
คอนเซ็ปต์ที่เราบอกกันเมื่อกี้ก็กลับมาที่ตรงนี้
กลับมาที่จุดเดิมขายคอนเซ็ปต์คือลูกมะละกอ
ครับ
เพราะว่ามะละกอที่จะอร่อยก็ต้องมาจาก มะละกอการเฟ้นมะละกอที่ดีที่สุดคือยังไงแล้วก็เป็นสีที่ contrast คือจับคู่สีเขียวกับชมพูแนวคิด มันจะมีประมาณซ้อนกัน 2-3 ประเด็น
ครับ
ในการทำหนังสือเล่มหนึ่ง
ครับ
นี่ก็คือเป็นไอเดีย
ซึ่งถือเป็นหนังสือที่เท่มากนะพี่และตั้งแต่ปี
<laughs> ขอบคุณนะ
2008 เป็นต้นมาอย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมนะครับกุมารเยียบุ๊กเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ส่งมาอีก 3-4 ปีต่อกันและพี่
ก็ส่ง 3-4 ปีต่อกันก็ได้รางวัลตลอดเลยแต่ว่าหน้าที่น่าภาคภูมิใจสุดก็คือจะเป็นเล่มนี้ครับ
ครับ ครับ ครับพี่
Good Idea Kitchen อันนี้เป็นหนังสือที่ได้รางวัล Best in the World เป็นคนไทยคนเดียว
ดีที่สุดในโลกนะพี่
ใช่เป็นคนไทยคนแรกและคนเดียว
ครับ
ที่ได้รางวัลตำแหน่งนี้
ครับ
นะครับคือ Good Idea Kitchen เนี่ย
ครับ
มันก็คือเป็นเขาเรียกว่า ทิปไอเดียในครัวของภูมิปัญญาตะวันออก
ครับ
ยกตัวอย่างซื้อส้มโออย่างชาญฉลาดเลือกอย่างไร
ครับ
มันก็เป็นทิปสั้นๆโดยทั่วไปหนังสือบ้านเรานะครับก็จะมี
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคือ มีตัวหนังสือ
ครับ
ว่าทิปแต่ละอันเนี่ยมีตัวหนังสือเท่านั้น
ครับ
และมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ก็คือมีภาพลายเส้นประกอบ
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับพี่
แต่เราเป็น food stylist เราก็จะต้องนำเสนอภาพที่เป็นวัตถุดิบจริงๆ
ครับ
เพื่อทำสไตล์เสร็จแล้วพอทำสไตล์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการ ทำ space เพื่อปล่อยตัวหนังสือโปรยด้วย
ครับ
ก็คือเป็นการดูเรื่องของเขาเรียกว่า concept design ก็คือจะต้องภาพนี้จริงๆแล้วมันเป็นภาพเดียวกัน
ครับ ครับ
เผอิญมันเป็นหน้าคู่เราถ่ายเป็นช็อตเดียวก็เราก็ต้องวางตำแหน่ง prop ต่างๆเพื่อปล่อยเทคลง
พี่ขาบเตรียมและ crop ยังไงอะไรอยู่ในหัวหมดเลยใช่ไหมพี่
อยู่ในหัวทุกอย่างเลยแล้วก็วางตำแหน่งยังไงแล้วก็ตรงสื่อจะเป็นประมาณไหน
ครับ คือเป็นจนถึงช่างภาพเองด้วยนะพี่
กำกับ
ครับ
เรื่อง layout กำกับเรื่อง
ครับ
ช่างภาพด้วยเป็นผู้กำกับเขาเรียกว่าเป็นผู้อำนวยการสร้างสรรค์ภาพ
ครับ ครับ
นะครับก็ทำแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าภูมิปัญญาตะวันออก
ครับ
ที่มีสไตล์ที่เป็นสากล
ครับ
ก็เลยทำให้ได้รางวัล Best in the World เล่มนี้นะครับ
ครับ โอ้โหน่าภูมิใจมากนะท่านผู้ชมแล้วมาถึงผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือบรรจุภัณฑ์อาหารพี่
ครับ
ผมเห็นแล้วสีสันมันช่างสดใสสดสวยเหลือเกินพี่มันยังไงครับพี่ครับ
ก็ขอยกตัวอย่างนี้เป็น
ครับ
บรรจุภัณฑ์น้ำผลไม้กล่องยี่ห้อชบา
ครับ
นะครับก็คือผมก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแบรนด์
ครับ
ทำการ redesign ทั้งหมดเลย
ผมเคยเห็น กล่องหรือบรรจุภัณฑ์เมื่อก่อนของชบา
ครับเป็นยังไงเอ่ย
คือบางครั้งดูแล้วเนี่ยอาจจะพูดกันตามตรงนะพี่เราอาจจะแบบเป็นตัวเลือกให้เราท้ายๆที่เราจะซื้อทั้งที่น้ำผลไม้เขาอาจจะดีมากด้วยซ้ำ
ครับ อ่า ครับครับ
ทีนี้เนี่ยบรรจุภัณฑ์อย่างที่พี่ขาบอกเลยพอ rebranding เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็กระบวนการนะครับในการทำก็คือน้ำผลไม้ที่เขาให้ผมออกแบบเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ20รสชาติ
ครับ ครับ
กระบวนการคิดนะครับก็คือว่า ก็จะมีรสชาติ ผักและผลไม้สารพัดเลยทีนี้เราก็ต้องกลับมามองที่ตัวของวัตถุดิบก่อน
ครับ ครับ ครับ
วัตถุดิบเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผลไม้บางชิ้นสมมุตินะครับถ้าเป็นองุ่น
ครับ
ลูกมันก็จะเล็กๆแล้วก็ถ้าเป็นส้มโอหรือลูกพีชลูกก็จะ
ครับ ใหญ่เลยพี่ครับ
ใหญ่ทีนี้กระบวนการคิดนะครับบรรจุภัณฑ์เดิมก็จะเป็นแบบถ่ายเป็น ลูกๆอย่างนี้
ครับ
ทีนี้กระบวนการของผมคือปรับสภาพ
ครับ
เพื่อให้มีรูปฟอร์มที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
โดยถ้าชิ้นใหญ่จัดการหั่นหมดเลย
ครับ
พอหั่นเป็นชิ้นแล้วมันก็จะเล็กๆเข้ามาหาตัวที่เล็กสุดเห็นไหม
ครับ
มันหาทางเชื่อม
อ๋อ
หาสะพานเชื่อมให้เจอกัน
คือจุดไม่ต่างกันมากในเรื่องสเกลระหว่างผลไม้ใหญ่กับเล็กใช่ไหมพี่ครับ
ถูกต้อง ถูกต้องอันนี้คือความสวยทีนี้พอเราปรับเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็กลายเป็นจุดเด่นด้วยเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปนะครับ ผลไม้ที่น่ากินคือเนื้อข้างใน
ครับ
พอเราเห็นรูปทรงการเป็นชิ้นๆแล้วมันจะน่ารัก
เกือบทุกค่ายผมเห็นแต่เปลือกพี่เห็นแต่ภายนอกใช่ไหมพี่
ถูก ใช่แล้วก็พอเบ็ดเสร็จแล้วก็เอามาใส่แก้ว
ครับ ครับ
พอใส่แก้วทุกชิ้นนะที่เล็กๆก็ใส่แก้วเลยหมดเลย
ครับ
พอใส่แก้วหมดแล้ว ก็แค่จับคู่สีนี่ก็เป็นไอเดีย
ง่ายอย่างนั้นเลยครับพี่
เรียบที่สุดเลย
ครับ
แล้วก็ทำให้สีของวัตถุดิบอาหารโอ้โหแบบ ชวนอยากดื่มน้ำผลไม้มาก
ครับและผมเชื่อเลยว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นยอดการขายนะพี่
ครับ
ของชบานี่ก็กลับฟื้นขึ้นมาเลย
ครับตอนนี้ก็เมื่อก่อนก็คือ
ครับ
ขายได้เฉพาะที่กลุ่มโซนตะวันออกกลางเพราะว่าตะวันออกกลางชอบดื่มน้ำผลไม้แต่ตอนนี้
ครับ ครับ
ตัวของดีไซน์นะครับได้เปิดตลาดทางยุโรปทุกโซนเลย
ครับ ครับ
ยุโรปอเมริกาออสเตรเลีย
ครับ
เปิดตลาดใหม่ทุกโซนเลยนะครับและแม้กระทั่งน้ำผลไม้ยี่ห้อชบาก็ถูกเสิร์ฟบนสายการบินไทยสายการบินแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ด้วยดีไซน์ที่เปลี่ยนแล้วก็
ครับ
อีกเล่มหนึ่งครับInspired by Princess Pa
ครับ
ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสถวายงานให้กับพระองค์พาก็คือมี2โครงการนะครับอันนี้เป็นโครงการของร้านกำลังใจคาเฟ่คือท่านได้ดูแลเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
กระทรวงยุติธรรมที่ท่านได้ช่วยเหลือ
ครับ นักโทษใช่ไหมพี่
นักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำผมก็พัฒนา
ครับ
ตัวของเบเกอรี่ประมาณ
ครับ
12 สูตรพอพัฒนาให้กับนักโทษผู้ต้องขังหญิงเรือนจำกลางคลองเปรม
ครับ ครับ
ก็พอพัฒนาขนมฝรั่งนะครับบางท่านดูแล้วนี่เหมือนขนมมาจากโอเรียนเต็ลเลย
ครับ ครับ
มันอย่างนั้นเลยเนี่ยฮะ ขนม
โอ้โหพี่นี่มันในร้าน
พานาคอตต้ายังหรูหราเลยครับอย่างวานิลาบิสคอตตี้อันนี้ก็หรูหราเลยครับ
โอ้โหครับพี่ ครับ
ซาเชอร์เค้ก
นี่เหมือนขายในโรงแรมหรือร้านเบเกอรี่ดังๆเลยนะพี่
เหมือนในโรงแรมเลยครับอย่างเค้ก white chocolate cupcake 60 บาทถ้าโรงแรมก็น่าจะประมาณ200
ครับ
บาท
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
คือเราเข้าไปช่วยพัฒนาสูตรหรืออะไรต่างๆเพื่อให้เกิดรายได้ใช่ไหมพี่
ครับก็ใช่ฮะก็คือพอเราพัฒนาสูตรแล้วเนี่ย
ครับ
นักโทษหญิงก็จะมีรายได้พอพัฒนาสูตรแล้วยังไม่พอนะครับ
ครับ ครับ
ก็ผมก็จะออกแบบบรรจุภัณฑ์อาหารด้วย
ครับ ครบวงจรเลยนะพี่
ตัวหุ้มห่อครบวงจรแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ทำ
ครับ
styling แล้วก็ทำอันนี้ อันนี้คือเมนูในร้านนะครับไม่ใช่ cookbook นะครับอย่าเข้าใจเพราะว่ามีชื่อ
ครับ ราคาด้วยนะพี่
มีราคาบางคนบอกว่าเอ๊ะมันเหมือน
ครับ
cookbook หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่
ครับ ครับ
นี่คือเรื่องของดีไซน์มันสามารถแม้มันจะเป็นอาหารนะ
ครับ
ดีไซน์สามารถอยู่กับร้านข้างทางก็สวยดีไซน์อยู่กับในส่วนที่แบบผู้ที่ไม่มีโอกาสก็สามารถสวยได้
ครับ ครับ
ดีไซน์อาหารสามารถอยู่ได้กับทุกจุดได้สวยหมดเลยอยู่ที่กระบวนการคิดนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ และนี่นะครับคือผลงานที่ดีที่สุดหลากหลายชิ้นมากครับที่เราได้ดูกันทั้งหมดนะครับช่วงหน้าอยากเห็นพี่ขาบไปปรุงอาหารหรือว่าทำอาหารและตกแต่งอาหารให้พวกเราทานกันกระบวนการจะเป็นยังไงนะครับน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ